สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ประเทศที่คนไทยอยากไปทำงานต่างประเทศได้แก่ 1. ญี่ปุ่น 2. ออสเตรเลีย 3. สิงคโปร์ 4. สหรัฐอเมริกา 5. อังกฤษ 6. ไต้หวัน 7. แคนาดา 8. จีน 9. เกาหลีใต้ 10. สวิตเซอร์แลนด์ ค่าครองชีพสูงที่สุดในโลกได้แก่ค่าแรงขั้นต่ำสูงสุดในโลก เด็กเสิร์ฟได้เงินเดือนเกือบละเดือนละ 200,000 บาท อาชีพที่ต่างประเทศต้องการมาก 1. แท็กซี่ 2. นางพยาบาล 3. แม่บ้าน 4. ไอที 5. คนงานก่อสร้าง 6. คนขายของปลีก การไปทำงานต่างประเทศดีอย่างไร 1. มีโอกาสเติบโตในสายงานที่ทำ 2. ค่าตอบแทนและสวัสดิการได้มากกว่าที่ประเทศไทย 3. เรียนรู้ระบบทำงานและวัฒนธรรมต่างชาติ 4. ประสบการณ์ทำงานการใช้ชีวิตที่ล้ำค่า แต่มีข้อแม้ว่าต้องไปอย่างถูกกฎหมาย ในระยะแรกของการไปทำงานอาจมีปัญหาเรื่องภาษาและวัฒนธรรม ไม่นานก็ปรับตัวได้ แต่ถ้าไปทำงานแบบโรบินฮูดไม่คุ้มกับการเสี่ยงถูกจับกลับประเทศและติดคุก หรือบางทีอาจจะติดคุกที่ประเทศนั้น แถมบางครั้งโชคร้ายเจอนายจ้างโกงค่าแรงอีกทำงานฟรีๆ มีหญิงกลางคนอายุประมาณ 40 ปี เมื่อ 30 ปีที่แล้ว มีครอบครัว มีสามีมีอาชีพเป็นชาวนา มีลูกชาย2 คน ตัวเธอมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายผักเล็กๆน้อยๆ สามีและครอบครัวอาศัยอยู่บนพื้นดินของชาวบ้านของพี่สาวสามี ให้ปลูกกระท่อมอยู่ กับครอบครัว เธอมองดูเหตุการณ์แล้ว อยู่อย่างนี้ไม่มีอนาคตแน่นอน อาศัยอยู่กับคนอื่น เราต้องมีบ้านและมีที่ดินของตนเอง เลยปรึกษากับสามีว่าตัวเธอจะไปทำงานที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ซึ่งยุคนั้นดังมาก ใครๆก็ไปขุดทองที่ซาอุดีอาระเบีย และกลับมารวยเป็นเศรษฐีไม่ต้องทำงานอีก เธอตั้งเป้าหมายว่าไปทำงาน 5 ปี และส่งเงินเดือนที่ได้ทั้งหมดมาให้สามีดูแลลูกและเก็บเงินไว้ซื้อที่ดินและปลูกบ้าน กลับมาจะได้เปิดร้านค้าเล็กๆขายของอยู่กับบ้าน สามีก็รับปาก เธอไปทำที่ซาอุเป็นแม่บ้านทำอาหาร มีหน้าที่ทำอาหารอย่างเดียว ได้เงินเดือนเดือนละ 30,000 บาทส่งมาให้สามี เธอไปทำงานได้ 5 ปีส่งเงินมาทั้งหมดเป็นเงิน 1,800,000 เธอฝันว่าสามีคงซื้อที่ดินและปลูกบ้านเรียบร้อยแล้ว เธอขยันทำงานด้วยความหวังว่าจะกลับมาเป็นเจ้าของร้านขายของ ตัวเธอโชคดีมากที่ได้เจ้านายที่ดีมากๆ เธอมีหน้าที่ทำอาหารให้เจ้านายทั้ง3 มื้อ เจ้านาย อยากทานอาหารไทยเธอก็ทำให้ทาน จะไปจ่ายตลาดก็มีคนขับรถไปให้ เจ้านายให้เงินโบนัสพิเศษเธอทุกเดือน เธอจึงใช้แต่เงินโบนัส เงินเดือน เธอส่งให้สามีหมดเดือนละ 30,000 เจ้านายยังเตือนเธอว่าทำไม ไม่เก็บเงินไว้บ้างครึ่งหนึ่ง เก็บเป็นทุนของตัวเอง เพราะมาทำงานไกลบ้าน ไม่รู้ว่าสามีจะมีภรรยาใหม่หรือเปล่า และมั่นใจได้อย่างไรว่า สามีจะซื้อที่ดินและปลูกบ้านแล้ว ลูกๆได้เรียนหนังสือหรือเปล่าก็ไม่รู้ เธอบอกว่าเธอเชื่อใจสามี สามีเธอเป็นคนซื่อไม่ใช่คนเจ้าชู้ เจ้านายก็ยังเตือนอีกว่า อย่าไว้ใจใครเด็ดขาด เงินทองต้องอยู่กับตัวเราจึงปลอดภัย เอาเงินไปฝากกับคนอื่นเชื่อใจไม่ได้ เธอกำลังจะต่อสัญญารอบที่3 พอดีได้รับจดหมายจากลูกชาย เขียนไปบอกเธอว่าพ่อตายแล้วป่วยตาย เพราะ พ่อเอาเงินไปฝากกับอาสาว พี่สาวของพ่อ พ่อยังไม่ได้ซื้อที่ดินยังไม่ได้ปลูกบ้าน รอให้แม่กลับมาก่อนจะได้เลือกทำเลค้าขายด้วยกัน ตอนนี้ลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสือด้วย อาไม่ให้เรียนหนังสือ ถ้าอยากเรียนหนังสือไปหางานทำเอง เธอบอกเจ้านายให้ตีตั๋วกลับบ้านเมืองไทยทันที เจ้านายบอกแล้ว เธอไม่เชื่อ เจ้านายจ่ายเงินเดือนให้เธอ 30,000 และแถมโบนัสเธออีกรวมเป็นเงิน 100,000 บาทติดตัวมา พอเธอกลับมาถึงเมืองไทย เธอไปทวงเงินกับพี่สาวสามี ว่าทำไมไม่ซื้อที่ดินไม่ปลูกบ้านให้เธอและลูกอยู่ ทำไมไม่ให้ลูกเธอเรียนหนังสือ พี่สาวสามีด่าไล่เธออย่างกับหมูกับหมา ให้เธอและลูกออกไปจากที่ดินของเธอวันนี้ เพราะน้องชายตายแล้ว เธอกับลูกไม่ได้เป็นอะไรกับฉัน ส่วนเงินที่ส่งมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอเลย ไม่มีหลักฐาน แน่จริงก็ไปแจ้งตำรวจมาเอาผิดกับเธอได้ เธอบอกคืนเงินมาให้ เธอทำทุนบ้าง เธอจะได้กลับไปค้าขายที่กรุงเทพ พี่สามีบอกไม่ให้แม้แต่บาทเดียว และเธอเสียใจที่สามีทำไมโง่ขนาดนี้ ไว้ใจพี่สาวมาก ไม่คิดถึงครอบครัวเลย เธอไปทำงานลำบากต่างแดนแทบตาย หมายจะสร้างครอบครัวให้สบาย กลับมาสูญเปล่า ดีที่เธอไม่บอกว่ายังมีเงิน 100,000 ติดตัวมา เพราะเจ้านายใจดีให้มา และทุกอย่างเป็นจริงอย่างที่เจ้านายเธอพูดไว้ทุกอย่าง เธอพาลูกๆกลับมาเช่าบ้านที่กรุงเทพ แต่ลูกของเธอไม่เรียนหนังสือต่อแล้ว ไปทำงานเป็นลูกมือทาสีที่อู่ซ่อมรถทั้งสองคน เธอเลยเช่าบ้านเข็นผักขายอยู่คนเดียว จนเวลานี้เธออายุ 80 ปี ลูกๆต่างก็มีครอบครัว เธอหากินคนเดียว โดยลูกๆคิดว่าเธอมีเงินไม่ลำบาก แต่พวกเขามีครอบครัว ลูกๆจึงลืมไปว่าแม่มีเงินก็จริงแต่แม่แก่แล้ว เวลาจะไปหาหมอโรงพยาบาลแต่ละครั้งต้องจ้างเพื่อนบ้านไปหาหมอ จ่ายค่าจ้างครั้งละ 800 บาท เธอบอกว่าเป็นเวรกรรมอะไรของเธอก็ไม่รู้ ที่เจอแต่เหตุการณ์แบบนี้ สวัสดีค่ะ